สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่อง 101 อีสานบันเทิงทีวี วันนี้มาพบกันกับการเดินทางอีกเหมือนเช่นเคยนะครับ หลายท่านบอกหนุ่มเสลภูมิ ทำไมไม่หาห้องเงียบๆคุย นะครับต้อง คือผมเนี่ยคอนเทนต์ก็ผมก็คือนั่งรถ นะฮะเดินทางไปตามต่างจังหวัด มันจะได้อรรถรสดีนะครับพูดในรถเนี่ยมันได้สะใจดีครับ ก็ประเด็นอย่างนั้นนะ พอได้ประเด็นมาปุ๊บผมก็จะหยิบโทรศัพท์มานี่ครับ หยิบเครื่องไม้เครื่องมือมานะฮะพูดได้เลย เราอัปเดตสถานการณ์ ให้มันเร็วที่สุดนะครับให้มันทันใจพี่น้องให้มันทันใจ FC นะครับ คงจะไม่ได้ใส่สูทนะผูกเนคไทคุยนั่งในห้องสตูดิโอนะฮะ คงไม่ได้งั้นนะครับ นอกจากว่าว่างกันจริงๆนะครับ ว่างกันจริงๆไม่ได้ไปไหนไม่ได้เดินทางครับ จะได้นั่งในห้องทำงานแล้วก็ดำเนินรายการ ให้พี่น้องฟังให้ FC ได้ดูกันนะครับ เข้าเรื่องราวกันเลยครับ วันนี้ เต็มหน้าเฟซ นะเฟซบุ๊ก หน้าฟีดต่างๆครับ ฟีดข่าว เห็นก็ตำรวจไซเบอร์ครับไปเชิญนักข่าวสาวครับ ไปให้ปากคำ จะสะเทือนใครไม่รู้นะครับ เนื่องด้วยนะครับ คุณแยมถาปณีเอี่ยมศรีชัยนะครับมีการร้องเรียนนะฮะ ตอนนี้ยังอยู่จังหวัดตากอยู่เลยครับกำลังทำหน้าที่อยู่จังหวัดตาก แต่ตำรวจไซเบอร์นี่ครับเขาไปเชิญนักข่าวสาว แถวนี่นะแถวถนนชัยพฤกษ์นี่แหละ เอามาให้ปากคำ ก็มีข่าว ออกช่องหนึ่งบอกว่า ตำรวจทำเกินกว่าเหตุ และเขาสัมภาษณ์บอกว่าเนี่ยเขาเนี่ยยังไม่ได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวเลยอยู่บ้าน นะฮะแต่งตัวก็แบบนี้ครับยังไม่ได้สวยพูดง่ายๆยังไม่ได้สวย ตำรวจเข้ามาเนี่ยทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า ทำไมไม่ออกหนังสือเชิญทำไมต้องบุกเข้ามาในบ้านด้วยนะฮะ ก็แล้วแต่จะคิดไปแล้วแต่จะแก้ตัวไปก็ว่ากันไปนะฮะ แต่หน้าที่ตำรวจเองเนี่ยครับเขาไม่ได้รอให้คุณกินข้าว นะฮะหวีผมแต่งตัวก่อนแล้วครับบางทีนะเขาไปจับผู้ร้ายเนี่ยฮะ นอนอยู่ในมุ้งนะครับนอนอยู่ในรีสอร์ทนอนอยู่ในโรงแรมเขาก็ไปจับนะฮะเพราะว่า เขามีหมายจับแล้วครับเขามีหมายเชิญตัวแล้ว เขาก็ทำตามหน้าที่เขาครับถ้าเขาไม่ทำ เขาก็โดน นะ คดีต่างๆเช่นเดียวกันครับ คุณจะเอาสะดวกคุณเอาสบายคุณอย่างเดียวไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าเป็นหน้าที่ของเขาครับ คุณจะหลับจะนอนคุณจะกินข้าวคุณยังไม่แต่งตัวคุณจะใส่กางเกงในตัวเดียวเขาก็เข้าไปจับอยู่ดีแหละครับ ถ้าบอกว่าเขาทำผิดนะ ถ้าคุณรู้ว่าเขาจะไปจับคุณ จะเข้าไปบ้านคุณนะ คุณก็ไม่ต้องใส่กางเกงฮะใส่แต่กางเกงในอย่างเดียวนะทั้งปีทั้งชาติ ตำรวจก็ไม่สามารถเข้าไปได้อย่างนั้นเหรอ มันไม่ใช่ครับ ด้วยความเป็นจริงแล้วครับ ในสถานะในเวลาที่เขา เห็นแล้วว่า คนกระทำความผิด หรือผู้ที่ถูกกล่าวหานะ ที่มีหมายค้นเรียบร้อยครับเข้าไปเขาก็ไปเชิญตัวก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ แต่ที่หนักหนาสาหัสไปกว่านั้นกับ FC ของผมเองนี่ครับเคยพูดหลายครั้งหลายคราวว่าขอให้เอาจริง กับพวกนี้สักที พวกไหนล่ะครับ พวกที่กล่าวหาพวกที่ด่ารัฐบาลพวกที่ นะเอาเรื่องโกหกมดเท็จออกต่างๆนะครับมาออกสื่อออกมาโพสต์กันเนี่ย FC ต่างๆเขาบอกว่าเอาจริงสักทีเหอะ ไอ้พวกปากหอยปากปูพวกนี้ มันจะได้เข็ดได้หลาบ เขาพูดอย่างนั้นครับเขาไม่ได้บอกว่าอย่าทำอย่าทำนะ ถึงเวลานี้ พันตำรวจโททักษิณชินวัตรมอบอำนาจให้ ทนายบัญญัติชาติมนตรี นะฮะ ไปแจ้งข้อกล่าวหาไปแจ้งความ ต่อตำรวจไซเบอร์ ทีนี้จะได้เห็นแล้วครับว่า แก้ไขไม่ได้แก้แค้น ตอนนี้ต้องแก้แค้นไปด้วยฮะ เปลี่ยนคอนเซปต์ใหม่ สมัยยิ่งลักษณ์บอกว่าแก้ไขไม่แก้แค้น ยิ่งลักษณ์ โดนเขาเล่นซะต้องระหดระเหินไปอยู่ต่างประเทศครับ ถึงเวลานี้พันตำรวจโททักษิณกลับมาแล้ว ไอ้พวกปากหอยปากปูต่างๆเนี่ยฮะพวกแขวะเขาอยู่เนี่ย นะเอาเขาเนี่ยมาด่าเล่นอยู่ทุกวันทุกวันเนี่ยฮะ จะได้เจอบ้างครับ กองเชียร์ต่างๆ FC ต่างๆเนี่ยครับตบมือลั่นเลยฮะ หลังจากมีข่าวนี้มา ชอบใจเลยครับ ต้องเอาให้ถึงลู่ถึงคนครับอย่าไปยอมความมัน เอาถึงขนาดนั้นเลยครับ มันจะได้เข็ดได้หลาบครับไม่ใช่ว่าเอาผู้บริหารประเทศเอาเบอร์หนึ่งของประเทศครับมาย่ำมายีมาด่ากันเล่นอย่างนี้ครับมันไม่ใช่ นะอย่าลืมว่าคุณเป็นสื่อนะ คุณเป็นบอกว่าคุณเป็นสื่อหลักครับ เขาบอกว่าเขารับทำ รับตัดคลิป เขาว่าอย่างนั้นครับ เขาซัดทอดแล้วด้วยตามข่าวเขามานะผมไม่ได้ระบุว่า นะ เรื่องแค่เรื่องนี้ครับมันชัดเจนแล้วครับ ข่าวเขาบอกว่า เขาเนี่ยรับจ้าง ทำข่าวทำคลิป นั่นก็หมายความว่ามีคนจ้าง และทีนี้นะมึงเอ้ยครับคนจ้างเองก็หนาวครับ มันลามไปด้วยนะ คนว่าจ้างนี่หนักกว่าคนทำนะ หนักนะครับ ใครไม่รู้แหละครับ หรือเขาบอกว่าเก๊อะไรนะ ไอ้เจ๊ปองนี่แหละ ประมาณนี้แหละเขาว่าเนี่ย เห็นอยู่หน้าสื่อนะฮะ ไม่รู้ชื่ออะไรอะ เจ๊ปองเขาว่าอย่างนั้นน่ะ เข้าไปโรงพักด้วยครับ ไปประกันตัวหรือเปล่าเนี่ยฮะ ยังไม่รู้ครับ ก็สะใจครับ สะใจ FC สะใจพี่น้องที่อยากเห็นเรื่องนี้ในการเช็คบิลครับ นายกทักษิณเริ่มเช็คบิลแล้วครับ คนที่กล่าวหาคนที่ต่อว่ามานาน 10 กว่าปี 20 ปี ด่าเขาข้างเดียวครับ ตั้งแต่เป็นพันธมิตรมานะครับ ได้ใจใหญ่เลยครับ หลายคนออกมาเนี่ยเห่าหอนโหวกเวกโวยวายนะครับ ศาลสั่งยกฟ้องมั่งนะฮะ แต่ก่อนเนี่ยครับ เขายกฟ้องด้วยกรณีที่พันตำรวจโททักษิณชินวัตรเนี่ยครับ ในช่วงเป็นพันธมิตรอยู่นั่นนะ ที่ยกฟ้องก็คือพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครับ แต่ตอนนี้ฮะ ต้องอ่านกฎหมายให้มันเป็นด้วยนะครับ แต่ตอนนี้พันตำรวจโททักษิณชินวัตรเป็นบุคคลธรรมดาครับ ไม่ใช่บุคคลสาธารณะ ฟังไว้ก่อนนะครับ แต่ก่อนนี่หลายคนบอกว่า เอ๊ะ ทำไมพันธมิตรฟ้อง พันตำรวจโททักษิณชินวัตรเนี่ย ฟ้องพันธมิตร พิธีกรต่างๆ ครับ ผู้ปราศรัยต่างๆนี่ทำไมเนี่ยเขายกฟ้อง เพราะว่าช่วงระยะเวลาช่วงนั้นกับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี เป็นบุคคลสาธารณะ สามารถว่าวิพากษ์วิจารณ์ได้ แต่ตอนนี้กับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเป็นคนสามัญชนคนธรรมดาครับ ไม่มียศไม่มีตำแหน่งอะไร คุณจะมาด่าเขาแบบสาดเสียเทเสีย คุณจะมาใส่ร้ายเขาไม่ได้ ไม่ได้ครับ มันคนกรณีเดียวกันนะครับ มันคนละกรณีกัน ไม่ใช่เดียวกันครับ นั่นหมายความว่าโอกาสที่คุณจะหมิ่นประมาทเขาเนี่ย ค่อนข้างจะมีเยอะเลยทีเดียวนะฮะ ต้องเข้าใจนะ หลักการของกฎหมายเช่นเดียวกันนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นเขาไม่ตอแย เห็นเขาเนี่ย อภัยให้ตลอดครับ แต่ถึงเวลานี้ เขาไม่อภัยแล้วอะ เขาเล่นจริงแล้ว เขาเอาจริงแล้วครับ เพราะภาพพจน์เขามันเสียครับ เห็นไหม เขาเป็นผู้มีศักดิ์ศรีมีเกียรตินะ เดินทางออกไปต่างประเทศครับ เข้าไปในราชวังบรูไนนะครับ ไปพูดคุยธุรกิจ ไปพูดคุยการบ้านการเมืองนะ เขาไปพูดคุยความเป็นอยู่ของอาเซียนครับ มีหน้ามีตา เขาไม่ใช่บุคคลที่เมนูเนมนะ แต่พวกคุณมาเล่นแบบว่าตามอำเภอใจนะครับ ปากพร่อย ด่าเสียเทเสียครับ ด่าพ่อยันลูกยันตระกูลครับ มันไม่ได้ครับ ทุกคนมีศักดิ์ศรี นะฮะ ทุกคนมีความดี นะครับ แต่คุณมาเล่นกันแบบนี้ครับมันไม่ได้หรอกครับ มันก็สมควรแหละครับ แต่จะผิดจะถูกแล้วอยู่ที่ศาลครับ ก็ โดนกันไปแบบนี้ก็คงจะแหยงบ้างนะฮะ คงจะสงบปากสงบคำมากขึ้นนะ มันไม่เหมือนก่อนแล้วนะผมจะบอกให้นะฮะ คำว่าแก้ไขไม่แก้แค้นเนี่ยเป็นของยิ่งลักษณ์นะครับ ทุกวันนี้ <coughs> ทั้งแก้ไขครับ และใครทำอะไรไว้ก็ต้องแก้แค้นด้วยครับ นี่คือเหตุผลครับ ว่าชั่วโมงนี้เวลานี้ มันเปลี่ยนไปหมดแล้วครับสมการมันเปลี่ยนมันก็ต้องเปลี่ยนครับ อย่าทำอะไรตามอำเภอใจครับ อย่าทำอะไรแบบว่าแหมกูทำอะไรก็ได้ เขาเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีจะว่าจะด่ายังไงก็ได้ครับ ไม่จริงนะฮะ ต้องเข้าใจในตัวของกฎหมายเหมือนกันนะครับ ถึงเวลานี้ฮะ อย่าร้องก็แล้วกันครับบอกอย่าร้องแต่ตอนนี้ก็เริ่มร้องแล้วครับ ก็คิดด่าเขาเพลินไง ไม่คิดว่าเขาจะทำแบบนี้ ไม่คิดว่าเขาจะเอาเรื่อง ด่าเขาเพลินครับเปิดช่องมานี่ก็รู้เลยนะฮะ อ้าปากขึ้นมาแต่ละคำนี่ครับกะแนะกะแหนครับ นะจับประเด็นต่างๆมากะแนะกะแหน มาเปรียบเทียบ นะฮะ ต้องเข้าใจด้วยว่าทุกคนเนี่ยระดับเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วครับ คุณยังมาเล่นแบบนี้ไม่ได้แล้วครับ ศักดิ์ศรีเขามีครับเกียรติยศเขาก็มี นานาอารยประเทศเขายกขึ้นมาเนี่ยครับ ไม่ใช่ว่าเขาหลับหูหลับตาตั้งที่ไหนนะฮะ เขาก็มีเหตุผลเขามีข้อมูลครับเขาจะทำอะไร เขาจะใช้คนแต่ละคนเนี่ยครับ ตัวเลือกตั้งเยอะแยะนะในเมืองไทยเนี่ยครับ อย่างอันวาเนี่ยครับนายกรัฐมนตรีมาเลเซียเนี่ยครับ ผมถามหน่อย ตัวเลือกในประเทศไทยมีเยอะไหมครับ ผู้ที่มีชื่อเสียงก็เยอะแยะนักธุรกิจก็เยอะแยะครับ ทำไมเขาไม่ตั้งเป็นที่ปรึกษาล่ะครับ แล้วก็ไปกล่าวหาว่าเขาเนี่ยเอาเงินไปยัดเพื่อจะได้ตำแหน่งที่ปรึกษา นะประธานอาเซียนมา โอ้ ขนาดดูถูกดูแคลนกันขนาดนี้ครับ ถ้าเป็นคนอื่นนะ เขาคงจะไล่ฟ้องกันหมดแล้วครับเขาก็ดูนะ ว่าตรงไหนสมควรหรือตรงไหนไม่สมควรครับ ผมเชื่อว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเนี่ยครับ ท่านเนี่ยฮะ ท่านปล่อยวางเยอะนะ แต่ถ้าท่านจะมาสู้รบตบมือกับพวกนี้ครับ โอ้โหต้องบอกว่าเป็นร้อยๆคดีครับ เป็นพันๆคดี เพราะว่าหลายคนหลายตัวเหลือเกินครับ ที่ออกมากระแนะกระแหนท่าน ที่ออกมาต่อว่าท่านครับ โดยเอาข้อมูลผิดๆนะครับ มาตีแผ่ต่อสังคมนะครับ ไม่เป็น เขาเรียกว่าไม่มีความเป็นจริงเกิดขึ้นเลยก็มีนะฮะ อุปโลกแต่งคำพูดแต่งคำจานะครับแต่งข้อความขึ้นมา มโนไปเองอ่ะ ต้องบอกว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรไปโน่นไปนี่ แม้กระทั่งนะครับ เรื่อง MOU 44 เนี่ย บอกว่าตระกูลชินวัตรเขาไปตกลงกันแล้วตกลงผลประโยชน์กันแล้วครับ เชื่อได้ว่าจะเป็นอย่างนั้นครับ นโยบายนี้ออกมาครับการเซ็น MOU เนี่ยครับน่าจะมีผลประโยชน์ซับซ้อนอยู่พูดไปถึงโน่นน่ะ นั่นหมายความว่าสิ่งที่พูดเนี่ยครับ ที่คุณบอกว่าอาจจะเป็นไปได้เนี่ยครับนั่นคือความเขาเรียกว่ามันยังไม่เกิดครับอาจจะเป็นไปได้มันยังไม่เกิด กฎหมายบ้านเราเนี่ย ต้องบอกก่อนนะครับว่า มันต้องเกิดก่อนครับ ค่อยแจ้งความได้ต้องเอาผิดได้ครับ ไม่ใช่ว่าเห็นเขาขับรถไปเนี่ยโอ้ยไอ้นี่หน้าเหมือนโจรเว้ยนะคาดว่ามันจะเป็นโจรจะไปแจ้งจับเขามันไม่ได้นะฮะ มันเป็นแบบนี้นะไอ้พวกกล่าวหามันจะเป็นแบบนี้ ต้องเข้าใจในตัวของกฎหมายด้วยนะฮะ แต่ว่าบ้านเราก็นี่เอาความรู้สึกนึกคิดของตัวเองนี่ครับ เอามาตีแผ่ให้กับสังคม ว่าคนนั้นจะเป็นอย่างนั้นคนนี้จะเป็นอย่างนี้ครับ เอาความเกลียดชังของตัวเองนี่ครับ มาบอกสังคมด้วยนะครับ สังคมก็มองเห็นว่าไอ้คนนี้นะมันมีแต่ความเกลียดชังอยู่ในตัวเอง ในความรู้สึกกับ พี่น้องประชาชนหรือ FC ต่างๆเขาก็ไม่เชื่อ เขาก็ไม่ตามครับ ถ้าอย่างนั้นนะต้องบอกพวกนี้นะ คือตัวสร้างความวุ่นวายให้กับประเทศเลยครับ เขาเรียกว่า ด้อยค่านายกรัฐมนตรี ด้อยค่าผู้บริหารประเทศ ด้อยค่าคนอื่นครับทั้งที่ตัวเองนี่ครับ ก็ไม่ได้สร้างคุณงามความดีให้กับประเทศเลยครับ กล่าวหาเขาว่าเป็นคนอย่างนั้นกล่าวหาว่าเป็นคนอย่างนี้ครับ ทั้งที่ตัวเองนี่ครับ ยังสวมกำไล GM อยู่เลย ยังมีความผิดอยู่เลยครับ ค้นประวัติ พ้นคดีต่างๆเนี่ยจะได้เห็นเลยครับว่า แต่ละคนที่ออกมาเนี่ย ไม่เบาทีเดียวครับ และก็มากล่าวหาคนอื่นบอกว่าคนนั้นโกงคนนี้โกงครับ แต่ตัวเองเนี่ยบริสุทธิ์เหลือเกินนะครับ ความผิดสำเร็จแล้วด้วยนะครับ คำว่าโกงนี่ครับ ช่างพูดออกมาได้จากปาก ไม่ละอายปากตัวเองบ้างเลยครับว่า คนนั้นโกงคนนี้เข้ามาก็จะโกงครับ แต่ตัวเองติดคุกเพราะโกงแล้วก็มีครับ ต้องบอกงั้นนะ ก็ฝากไว้ครับ ว่าอย่าทำอะไรเพลินตามใจตัวเองครับ ถึงเวลานะครับ นี่คือการเช็คบิลครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ เขียนเสือให้ลิงกลัวเหรอ <laughs> นะ แต่นี่เรื่องจริงนะครับ ไม่ได้เขียนนะ ไม่ได้เขียนเสือให้ลิงกลัวนะครับ แต่นี่จริงครับ คดีจริงครับ ไม่ใช่ ตัวสแตนด์อินนะ ต้องบอกเลยฮะ ก็แก้ไขกันไปกันแล้วกันครับ ผิดถูกอยู่ที่ศาล ไปแก้กันที่ศาลครับ แต่เชื่อว่าคงจะไม่รอดแล้วครับ เวลานี้เพลานี้นะ ยากครับ และก็จะมีหลายคนด้วยครับ ที่จะโดนเช็คบิลอยู่ตอนนี้ครับ ระวังปากไว้ให้ดีครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ